เหตุผลที่เราไม่ควรโกรธ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการพอดแคสต์ของทางคริสตจักรใจสมานนะครับกับรายการวิถีคริสต์เสริมสร้างชีวิตสู่การเป็นคริสเตียนนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับตอนที่แล้วเราพูดกันในเรื่องของความโกรธนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่าผิดไหมถ้าเราจะโกรธนะครับและในวันนี้นะครับเราจะพูดกันในเรื่องเหตุผลของความโกรธต่อไปนะครับว่าเหตุผลที่เราเองที่เป็นคริสเตียนไม่ควรมีความโกรธอยู่ในใจของเรานะครับ แน่นอนนะครับว่าความโกรธเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยการตอบสนองจากธรรมชาตินะครับการถูกกล่าวหาการถูกดูถูกการถูกข่มขู่หรือว่าการถูกรังแกและทำให้เข้าใจผิดนะครับอย่างไรก็ดีนะครับทำไมเราจึงโกรธแล้วเราโกรธได้อะไร ความจริงแล้วในเรื่องของความโกรธนะครับเป็นสิ่งที่ดีถ้าหากว่าเราสามารถที่จะควบคุมความโกรธได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับหลายครั้งเราก็ใช้ความโกรธของเราเพื่อที่จะแสดงถึงสิ่งที่เราเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับและก็นำความโกรธนี้ออกมาเพื่อที่จะแสดงความเป็นตัวของตัวเองนะครับแต่ว่าความโกรธเหล่านี้สุดท้ายแล้วก็นำไปสู่ผลเสียโดยส่วนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายคนอื่นด้วยท่าทีของเราหรือคำพูดของเราหรือว่าการกระทำของเรานะครับและมิหนำซ้ำก็ยังทำร้ายตัวเราเองด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นแล้วนะครับเมื่อดูภาพรวมของความโกรธแล้วสุดท้ายแล้วความโกรธก็นำไปสู่ความเจ็บไม่ว่าจะเจ็บตัวของเราเองและก็เจ็บตัวของคนอื่นด้วยนะครับดังนั้นดูเหมือนว่าการโกรธและแสดงความโกรธออกมาก็คงจะไม่ใช่อะไรที่ดีสักเท่าไหร่นะครับมีแต่ผลเสียที่จะตามมา เราจะทำอย่างไรกับเรื่องเหล่านี้นะครับในพระคัมภีร์บอกว่าโกรธก็โกรธเถิดแต่อย่าทำบาปถ้าเราโกรธเราก็ทำบาปถ้าอย่างนั้นก็ไม่ดีสำหรับตัวเราเองเลยนะครับพระคำของพระเจ้าเชื่อมโยงกับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเพราะถ้าเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเราได้มันก็จะเดือดและระเบิดออกมาดังนั้นแล้วนะครับพระคัมภีร์ได้สอนเราและก็หนุนใจของเรานะครับว่าให้เราระมัดระวังที่เราจะโกรธและโกรธอย่าทำบาปนะครับ ภาพของการโกรธและไม่ทำบาปนั่นเป็นภาพที่อาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับใครบางคนนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราโกรธแล้วก็พูดคำหยาบออกมาแล้วก็ทำร้ายหรือว่าเราแสดงท่าทีที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมออกมากับเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับและก็ทำให้ผู้คนที่เห็นก็ไม่ได้รับผลดีสักเท่าไหร่นะครับและสุดท้ายเมื่อเวลาผ่านไปเราก็พบว่าเราได้สูญเสียบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าการกระทำที่เรากระทำด้วยความโกรธนะครับ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่4ข้อ31นะครับบอกว่า จงให้ใจขมขื่นใจขัดเคืองและใจโกรธและการทะเลาะเถียงกันและการพูดเสียดสีกับการปองร้ายทุกอย่างอยู่ห่างไกลจากท่านเถิดและในเอเฟซัสบทที่4ข้อ32นะครับที่บอกว่าท่านทั้งหลายจงมีเมตตาต่อกันมีใจเอ็นดูต่อกันและอภัยโทษให้กันเหมือนดังที่พระเจ้าได้ทรงโปรดอภัยให้แก่ท่านในพระคริสต์นั้น แน่นอนนะครับว่าความโกรธของเราอาจจะนำไปสู่การทะเลาะและการพูดเสียดสีนะครับการทำให้ใจขมขื่นใจขัดเคืองหรือสิ่งต่างๆที่ทำร้ายจิตใจนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วความโกรธก็ไม่ได้นำไปสู่สิ่งที่ดีสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นแล้วพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราสำแดงหัวใจอันมีความเมตตาต่อกันและใจที่เอ็นดูต่อกันให้อภัยกันนะครับและดังนั้นการโกรธจึงไม่ได้เป็นผลดีสำหรับชีวิตคริสเตียนและชีวิตคริสเตียนควรที่จะปฏิเสธความโกรธนั้นแม้ว่ามันจะต้องมีความรู้สึกที่อยากจะทำให้เราโกรธอย่างไรก็ตามนะครับเหตุผล6ประการที่เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เพื่อที่เราจะไม่ได้โกรธเคืองนะครับเหตุผลที่1นะครับคือถ้าสิ่งที่เราทำไม่เป็นสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าหากการโกรธของเรานำไปสู่ชื่อเสียงของพระเจ้าที่ไม่ได้รับเกียรติหรือว่าการโกรธของเรานำไปสู่ชีวิตที่เราไม่ได้เป็นพระพรกับผู้คนดังนั้นพระเจ้าไม่ปรารถนาที่จะให้เราโกรธและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงไม่ควรโกรธอย่างที่1นะครับอย่างที่2คือเป็นสิ่งที่ทำร้ายผู้อื่นซึ่งอาจจะรุนแรงมากเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าขีดจำกัดของความอดทนของแต่ละคนนั้นอยู่ตรงไหนนะครับและขีดจำกัดของความโกรธของแต่ละคนนะครับจะไปถึงขั้นร้ายแรงเมื่อไหร่นะครับดังนั้นแล้วนะครับตัวของเราเองจึงควรที่จะต้องระมัดระวังในการควบคุมความโกรธไม่ให้เราแสดงความโกรธออกมานะครับเพราะว่าความโกรธนี้เองอาจจะนำเราไปสู่การทำร้ายคนอื่นไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือว่าการกระทำนะครับบางคนนะครับความโกรธรุนแรงออกมาและก็ไปทำร้ายเข้าของนะครับสุดท้ายก็ต้องมาเสียใจตามหลังที่ต้องซื้อสิ่งเหล่านั้นหรือว่าชดใช้สิ่งเหล่านั้นกลับมานะครับและยิ่งเลวร้ายยิ่งกว่านั้นนะครับถ้าหากว่าเราเป็นคริสเตียนและเราแสดงความโกรธออกมาต่อคนที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าและเขาจะพบกับชีวิตของพระเยซูคริสต์ในใจของเราได้อย่างไรและแน่นอนนะครับว่าเขาคงจะปฏิเสธเราเพราะว่าชีวิตของเรามีความโกรธที่ร้อนระอุและต้องการที่จะปล่อยไฟเหล่านั้นออกมาใส่พวกเขาอยู่เสมอนะครับดังนั้นนี่คือเหตุผลที่2ที่เราไม่ควรโกรธ อย่างที่3นะครับเป็นการทำร้ายตนเองแน่นอนนะครับว่าความโกรธนำไปสู่ชีวิตที่ทำบาปและการทำบาปนี้เองทำให้เรา แย่ลงในชีวิตฝ่ายวิญญาณนะครับเพราะว่าพระเจ้าปรารถนาที่จะเห็นเราเติบโตขึ้นในชีวิตฝ่ายวิญญาณและการกระทำบาปของเราความโกรธที่เกิดจากการทำบาปของเรานำเราไปสู่การหลงผิดและก็หลงไปในความบาปนะครับดังนั้นแล้วการทำร้ายตนเองในภาพของความบาปในภาพฝ่ายวิญญาณนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับและอีกในมุมมองหนึ่งเรากำลังทำลายอนาคตของตัวเราเองหรือโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะครับถ้าหากว่ามีคนอื่นเห็นเราแสดงอาการโกรธอย่างไม่มีเหตุผลนะครับหรือว่าท่าทีของการโกรธที่ไม่ถูกต้องและเขาคงจะไม่กล้าไว้ใจที่จะให้เราได้ทำงานบางอย่างได้อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือเหตุผลอย่างที่3และเหตุผลอย่างที่4นะครับคือมันไม่ได้ผลถ้าจะใช้ความโกรธในการแก้ไขปัญหาแน่นอนนะครับว่าพระเจ้าให้สติปัญญากับคริสเตียนทุกคนนะครับเพราะว่าพวกเราเป็นลูกของพระเจ้าพระองค์ปรารถนาที่จะให้เราแก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญาไม่ใช่ด้วยความรุนแรงนะครับดังนั้นการโกรธและนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอาจจะแก้ไขปัญหาได้แค่ชั่วคราวหรือเป็นแค่ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วความขมขื่นใจหรือว่าสิ่งที่อยู่ในคนทำงานร่วมกันกับเรานะครับก็รู้สึกเสียใจไปแล้วหรือว่าพังไปแล้วนะครับดังนั้นการโกรธและใช้ความโกรธในการแก้ไขปัญหาไม่ใช่ทางออกที่ดีเสมอไปสำหรับเราเองนะครับและนี่คือเหตุผลอันดับที่4นะครับเหตุผลที่เราไม่ควรโกรธอันดับที่5นะครับคือมันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นและมีทางเลือกที่ดีกว่าแน่นอน ความโกรธไม่ใช่ทางออกของทุกปัญหานะครับแต่พระเจ้าเป็นทางออกของทุกปัญหา ความโกรธไม่ได้นำเราไปสู่การช่วยเหลือหรือคำตอบที่ดีกว่านะครับแต่ว่าสติปัญญาจากพระเจ้าจะมีทางเลือกให้เราดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับเหตุผลที่เราไม่ควรโกรธนะครับนั่นเป็นเพราะว่าการโกรธไม่ได้เป็นทางออกทางเดียวแต่มันมีทางออกอย่างอื่นซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องใช้สติปัญญานะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราควรจะให้พระวิญญาณของพระเจ้าช่วยเรานะครับในการควบคุมอารมณ์เพราะว่าแน่นอนนะครับว่าความโกรธไม่ใช่เป็นทางออกที่ดีที่สุดแต่สติปัญญาจากพระเจ้านั้นเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับและนี่คือเหตุผลอย่างที่5และเหตุผลอย่างสุดท้ายนะครับ สำคัญสำหรับเราเองที่เป็นคริสเตียนอย่างมากนะครับสำหรับการดำเนินชีวิตในโลกใบนี้นะครับไม่ว่าจะชุมชนของเราครอบครัวของเราหรือว่าพี่น้องคริสเตียนร่วมกันนะครับอย่างที่6นั่นก็คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับแน่นอนว่าความโกรธที่เราแสดงออกมาด้วยความฉุนเฉียวความโมโหนะครับออกมาทั้งท่าทางและกริยานะครับแล้วก็การกระทำบางอย่างนะครับนำไปสู่ตัวอย่างที่ไม่ดีและแน่นอนว่าเราไม่ได้เป็นพระพรในเรื่องนี้เลยสักทีเดียวนะครับ ดังนั้นแล้วชีวิตของเราจำเป็นที่จะต้องใช้ความโกรธอย่างมีสติปัญญา และให้ความโกรธนั้นอยู่ในความชอบพระทัยของพระเจ้าให้ปลอดภัยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราไม่ควรใช้ความโกรธในการจัดการปัญหาที่มีอยู่ แต่ให้เราขอสติปัญญาจากพระเจ้านะครับ และแน่นอนว่าพระองค์ต้องการที่จะช่วยเราอย่างแน่นอนนะครับ ความโกรธไม่ได้ทำให้การพูดคุยหรือความสัมพันธ์ดีขึ้นมาเลยนะครับ ความโกรธเป็นสิ่งที่ทำลายสิ่งรอบตัวเรานะครับ เพราะว่าเป็นแรงจูงใจที่ผิด เราใช้ความโกรธในการข่มคนอื่น บังคับคนอื่น เพราะความมั่นใจในตัวเอง สิ่งนี้ไม่ถูกต้องและไม่เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้านะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่เราควรจะแสดงออกนั่นก็คือความรักของพระเจ้า และความรักที่เราควรจะให้อภัยซึ่งกันและกัน ผมอยากจะย้ำเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 32 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านทั้งหลายจงมีเมตตาต่อกัน มีใจเอ็นดูต่อกัน และอภัยโทษให้กัน เหมือนดังที่พระเจ้าได้ทรงโปรดอภัยให้ท่านในพระคริสต์นั้น ดังนั้นนะครับ ชีวิตของเราถ้าหากว่าเราเผชิญกับความโกรธอยู่ ขอให้เราให้อภัย และให้ความรักของพระเยซูคริสต์เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ให้เราเรียนรู้ความรักจากพระองค์และสัมผัสความรักของพระเจ้า เพื่อที่จะส่งต่อความรักของพระองค์ออกไป เราจะไม่ส่งต่อความโกรธให้กับผู้คนอื่น แต่เราจะให้ความรักของพระเจ้าส่งต่อออกไปสู่ผู้คนอีกมากมาย และนี่คือวิถีคริสต์เสริมสร้างชีวิตสู่การเป็นคริสเตียน สวัสดีครับ